ดูที่อาการรถจะเป็นไง เลี้ยวไม่เข้าแล้ว110เอาละครับ ตอนนี้เราจะเข้าสู่นะครับการทดสอบนะครับ Max Speed ของเรานะครับ ซึ่งเราจะมีเหมือนเป็นสนามที่ทำไว้นะครับ 201 เมตรนะครับ ซึ่งจะมี 100 และ 200 นะครับ คิดง่ายๆครับว่า ดูซิว่าเมื่อถึงจุดที่ 100 ความเร็วที่ทำได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เมื่อถึง 200 ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ ผมจะแจ้งให้ทุกคนทราบแล้วก็มีกล้องที่จับอยู่นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ จากที่ผ่านๆมาที่เราเคยทำเนี่ยเราจะไหลกันมาด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ จะพุ่งออกใช่ไหมแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นรถไฟฟ้า ผมจะเพิ่มเข้าไปในบททดสอบแรกนะครับ นั่นก็คือการที่ ผมนะครับจะจอดหยุดนิ่งนะครับ ผมปล่อยเบรก แล้วกดคันเร่งเลย ดูซิว่า จะไปได้เร็วขนาดไหน เดี๋ยวลองดูนะครับ 3 2 1 ไปครับ นี่โหมดปกตินะฮะ ขึ้นมาครับ ผ่านที่ 80 เกือบ 90 ครับ 100 ครับ 115 ครับ อยู่ที่ 115 ในโหมดแบบ ปกติ โดยเฉลี่ยนะ เราจะมาลองกันต่ออีกหนึ่งรอบ ในโหมดสปอร์ตครับ อ๋อ เชื่อว่าน่าจะเร็วกว่าแน่นอน แต่ต้องดูว่าจะเร็วกว่าเท่าไหร่ อัตราเร่งครับ คือต้องบอกนะ พอเป็นรถไฟฟ้า EV แบบ 100% แบบนี้เนี่ย อัตราเร่งดุเดือดมาก อ่ะ มาพร้อมครับ 3 2 1 ในโหมดสปอร์ตครับ โอ้ ขึ้นมาครับ 100 เมตรที่ 90 ครับ พอๆกัน ช่วงต้นเนี่ยเร็วกว่าเห็นได้ชัด แต่ช่วงปลายเนี่ยพอๆกันไม่ได้หนีกันสักเท่าไหร่ นะครับ ก็น่าจะสุดทางของ ระบบ EV มันแหละนะ เราจะกลับมาที่รูปแบบปกติที่เราเคยทำกันนะครับ ก็คือ rolling ความเร็วมาที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ จะกดคันเร่งเต็มที่นะครับ ตรงที่จุดสตาร์ทของเรา และดูกันว่าความเร็วจะเป็นเท่าไหร่ ตั้งลำมาแล้ว อันนี้โหมดปกติครับ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 กดครับ กดครับ ว่ามันตึงดีจังเลย อ้าว ไม่ต่างกันกับจังหวะที่เราวิ่งเท่าไหร่ ตอน 100 เนี่ยประมาณ 90 มีให้เห็นนะครับ แล้วก็เข้าเส้นอยู่ประมาณ 100 หน่อยๆ ไม่ต่างครับ ในมุมผมนะ ด้วยความที่ รถสามารถออกตัวได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าจังหวะชาร์จแรกเนี่ยพุ่งออกไปปื๊ดเลย มาเดี๋ยวลองดูครับ มาเป็นโหมดสปอร์ตดูบ้าง โอ้ปล่อยเยอะไม่ได้ ปล่อยไปครับ 60 100 ครับ 100 ครับ เอ๊ะ ทำไมรอบนี้ต่าง เอารอบนี้กลายเป็นช้าลงครับ ครับ เกิดอะไรขึ้น สปอร์ตแต่ทำไมช้าลงครับ ผมเหยียบสุดแล้วนะฮะ อันนี้ลองแบบ ให้เห็นเลยนะว่า 20 เหมือนกัน กระทืบคันเร่งเหมือนกัน ตอนนี้ เปอร์เซ็นต์แบตอยู่ที่ 63 ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่า speed นะครับ ตอน 100 ตอน 200 เมตรเนี่ยนะครับ ทำได้น้อยลงกว่าตอนสปอร์ตเมื่อสักครู่นี้เอง เดี๋ยวผมลองใหม่ ลองให้ดูกันแบบชัดๆ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะฮะ เนี่ยจังหวะผมรู้สึกว่าสปอร์ตจริงนะ แต่มันไม่พุ่งเหมือนเดิม 100 มาที่ 90 ครับ 200 อยู่ที่ 200 อยู่ที่ 108 ไม่รู้ครับ ตอบไม่ได้จริง ทดสอบให้ดูแล้ว 2 รอบแล้ว พอๆกันนะครับ นี่คือ MG4 EV ครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ใน MG4 นะครับกับ Station Slalom นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดปกตินะครับ ซึ่งเราสามารถปรับกันได้บนหน้าจอเลยนะฮะ เริ่มต้นที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับ Slalom นะฮะ ดูซิอาการรถจะเป็นยังไง โอ้โห จังหวะค่อยๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม แต่พอถึงอันสุดท้ายเพราะว่าจังหวะเราโยกไปโยกมาใช่ไหม อย่างที่ทุกคนทราบสลาลอม พอเป็นไพลอนชุดสุดท้ายเนี่ย ท้ายรถเริ่มออก อันนี้โหมดแรก เดี๋ยวเราจะกลับมาเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ยคมขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีให้เลือกนะครับในโหมดแบบตั้งค่าเองนะครับ คือเราสามารถเลือกกำลังเครื่องยนต์น้ำหนักพวงมาลัย แล้วก็แรงเหยียบแป้นเบรก แต่ผมเอาออโต้เป็นโหมดสปอร์ตดูมา 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้พุ่งเร็วกว่าแน่นอนครับในโหมดสปอร์ต ด้วยความที่ว่าโอเคอยากจะลองหนีบพวงมาลัยแล้วก็ไม่ใช้ องศาพวงมาลัยเยอะนะครับ แต่ก็ไม่รอดครับ มีโดนไพลอนไปหน่อยนึงนะครับ คืออันนี้ต้องบอกว่าด้วยการขับขี่ของผมเลย เพราะว่าจากรอบแรกเนี่ย พอเราจะไปเปิดพวงมาลัยเยอะเนี่ยอาการมันเริ่มออก ผมอยากจะลองแบบหนีบดูหนีบให้ใกล้ที่สุดแต่เพลินใกล้ไปหน่อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ อาการรถพอมีออกมาบ้างคล้ายๆกันนะครับ แต่ในมุมของผมเนี่ย จังหวะนี้ พวงมาลัยมันดีขึ้นมันคมขึ้น เดี๋ยวเราจะไปลองกันต่อนะครับ เพิ่มความเร็วเป็น 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวจะลองดูครับ โอเคครับ เราจะไปลองกันที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในโหมดปกติ สำหรับ MG4 โอ้โหโหมดปกติเร่งเครื่องขึ้นมา 90 ครับ ได้แล้ว นี่ ก็อย่างที่เห็นครับโหมดปกตินะครับรถเริ่มมีอาการแล้วด้วยความเร็วที่มากขึ้นแต่ ถามว่ายังคุมได้ไหมก็ยังคุมได้นะครับแต่มีอาการหวาดเสียวนิดๆอันนี้คือโหมดแบบปกตินะเราไปลองกันต่อที่ โหมดสปอร์ตนะครับ ดูซิว่าเมื่อเป็นโหมดสปอร์ตแล้วเนี่ยนะฮะจะคมขึ้นหรือเปล่า 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสลาลอมครับ โอ้ พอเป็นสปอร์ตเนี่ย ไม่ต้องไปยุ่งกับเบรกเลยนะ เมื่อกี้ปล่อยเลยนะ มีทั้งระบบตัวช่วยเหลือนะครับ ที่คอยทำงานให้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยที่มันคมขึ้น ผมสามารถบังคับหลบไพลอนนะฮะ ครบทุกอัน ใช้คำว่าสบายๆ เพราะว่าทุกครั้งที่ผมโยกมาเนี่ยนะครับ ระบบตัวรถเนี่ยช่วยเหลือเรานะครับ ระบบกันลื่นไถลนั่นเอง ช่วยเราได้เยอะมากๆ อันนี้คือสำคัญเลย ถือว่าดีมากๆครับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กับ MG4 ในสลาลอม ผ่านเลย อันนี้ผมใช้คำว่าผ่านเลย เดี๋ยวเราจะไปลองกันต่อครับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้เร็วขึ้นเยอะครับ ต้องบอกว่า เริ่มหวาดเสียวขึ้นเยอะนะครับ เริ่มเอาไม่อยู่ ในไพลอนสุดท้ายผมต้องใช้การช่วยเบรกด้วยตัวเองนะ คือโหมดมันก็มีการทำงานอยู่แล้วนะครับสำหรับการลื่นไถลนะครับผมแต่ว่าพูดตรงๆมันเหวอครับ ก็ต้องมีการช่วยเบรกนิดนึงนะครับ เพื่อจะเข้าไพลอนสุดท้ายนะครับ ก็อาการนอกรถ น่าจะเห็นได้ชัด เดี๋ยวไปลองกันต่อ กดครับโหมดสปอร์ต และลองดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่าน่าจะดีกว่านะครับพอจากที่ลองมาทั้ง2โหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้เร็วกว่าเดิม แต่เดี๋ยวต้องลองดูครับว่า ดีจริงไหม 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห นิ่งขึ้นนะ นิ่งขึ้นเยอะมากๆนะครับ แสดงว่า โหมดสปอร์ตกับโหมดปกติเนี่ยมีข้อแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ทั้งเรื่องพวงมาลัยเอ่ย ถึงแม้ว่าจะมีการเลี้ยวเยอะนะครับ แต่ผมก็ยังสามารถกลับมาอยู่ในเลนของมันได้แบบตรงๆนะ จากที่ความรู้สึกผมเนี่ยนะครับ คือรถจะไม่ได้มีอาการแบบส่ายโยกแบบยาบมากมาย แตกต่างกับโหมดปกตินะครับ ผมก็เลือกเอาครับ อันนี้เนี่ยผมทำให้ดูใน station นี้เนี่ยผมเชื่อว่าโอเค หลายคนอาจจะเกิดคำถามว่า เฮ้ย ขับรถในชีวิตจริงเนี่ยมันคงไม่ได้แบบรุนแรงหรืออะไรขนาดนี้ แต่ว่าณตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมก็มาลองให้ดูในสไตล์ของ maxtv และการโหมดปกติแล้วก็โหมดสปอร์ตในสลาลอมนั่นเองครับ โอเคครับณตอนนี้ผมเลื่อนกล้องให้เห็นกันเยอะๆว่าตอนนี้เนี่ยผมพา ทีมของ Max TV ขึ้นไปด้วยเนื่องจากว่า คันนี้นะครับเป็นรถใช้ชีวิตประจำวัน การใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็ต้องมีเพื่อนร่วมทางไปกับเรานะครับซึ่งผมก็ ยัดกันมาเต็มคันครับ4ท่านนะครับผมสำหรับ1คันนะฮะเพื่อจะดูซิว่าหลังจากที่เราเพิ่มนะครับการบรรทุกหรือว่าเพิ่มผู้โดยสารเข้าไปเนี่ยนะฮะ เมื่อเจอกับบททดสอบ ของ Max TV อย่าง station นี้สลาลอมเนี่ยนะจะเป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญครับข้างหลังนะฮะถือกล้อง GoPro รออยู่ อีกหนึ่งท่านนั่งชิวๆไปแต่ด้านหน้าครับโอ้โห แม่งมั่นใจมากครับ บินโดรนเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเอาเว้ย รอบแรกเราลองที่100กับโหมดปกติไปเลยนะฮะ ลองดูอาจจะ90 100ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าความเร็วโอ้ยถึงเว้ยถึงเว้ยถึงเว้ยเอาละ100มาแน่ๆนะฮะ ใครจะไปเชื่อ อันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะบรรทุกปุ๊บขับสบายกว่าเดิมเยอะไม่ต้องเบรกเลย เพราะว่าด้วยการเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเนี่ยแน่นอนแหละศูนย์ถ่วงมันเพิ่มขึ้นแต่ทำให้มันขับขี่ได้ง่ายกว่าเดิม โอ้ เป็นไงครับด้านหลังรู้สึกไง
มั่นคง
มั่นคงนะอันนี้ต้องบอกนะผมขับรอบนี้ผมไม่ได้เบรกนะกับกายที่ว่าตอนที่ผมขับคนเดียวเนี่ยผมเบรก ถือว่ามันตอบโจทย์นะฮะอ่ะมา โหมดสปอร์ตครับ
ไม่จะไปจับนี่
กี้ถ่ายได้ไหม
ได้
โอ้ชิวอ่ะ100ครับ เพิ่มให้ครับ110เลี้ยวไม่เข้าแล้ว110เลี้ยว มันก็ยังนิ่งอยู่แต่ด้วยความที่เมื่อกี้ผมอยากจะเพิ่มความเร็วเข้ามา ขออีกทีแล้วกันตัดความรู้สึกที่ว่าท้ายมันแบบว่าเริ่มมีอาการออกอันนี้คือไม่มีนะ4คนเนี่ยน้ำหนักเพิ่มมาก็น่าจะมี300ปลายๆอ่ะ ที่100ครับ โอ้โห ไง เริ่มมีวิววิว <laughs> หัวก็เด้งครับ อ่ะ อันนี้ลองให้ดูครับ ให้เห็นอาการมันว่า พอเรามีผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับ อาการของรถเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็ทดสอบให้ดูนะครับ เพื่อ อย่ามาแบบ เอ้ย โห ทำไมใครมันจะขับอะไรขนาดนี้ อันนี้ลองให้ดูให้เห็นอาการรถจะได้ทราบกันว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ คุณขับบนท้องถนนนะครับ เมื่อกี้ความเร็วเนี่ยคือ 100 เราขับไม่ถึงกันหรอกใช่ไหม บนถนนไม่ถึงหรอก 90 นะครับผมตามกฎหมาย <laughs> ประมาณนั้น อ่ะ ผมลองให้ดูแล้วกันนะครับว่า ทั้งโหมดปกติ โหมดสปอร์ตนะครับ เจอกับบททดสอบสลาลอมแบบนี้เป็นยังไง ก็ชมกันไปครับ
รถไม่เหวอแต่ผมว่าหน้าผมเหวอแน่
แน่ๆนะฮะ เร็วขึ้นเยอะครับ นี่100ครับ